สวัสดีครับ ผมนาย Chalermchat Chuaybamrung รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งศูนย์แปด นะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างชิ้นงานโครงล้อหน้าจักรยานนะครับ เปิด SolidWorks ขึ้นมาครับ เลือก Sketch Mode นะครับ แล้วก็เลือก Sketch ใน Front Plane นะครับ จากนั้นนะครับ ผมมาใช้เครื่องมือ Center Line นะครับ สร้างเส้นอ้างอิงขึ้นมานะครับ ในแนวดิ่งครับ หนึ่งเส้นนะครับ จากนั้นนะครับ ผมมาใช้เครื่องมือครับ Dynamic Mirror นะครับ เพื่อเป็นภาพสะท้อนนะครับ ในขณะที่เรากำลังเขียนอยู่นะครับ ไปที่ Sketch Tool แล้วก็เลือก Dynamic Mirror นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นที่เราต้องการจะเป็นกระจกในการสะท้อนนะครับ กระจกอ้างอิงในการสะท้อนนะครับ จากนั้นผมใช้เครื่องมือ Line ครับ Sketch แล้วก็จะสเก็ตไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าขณะที่เราสเก็ตเนี่ยจะเกิดการ mirror ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเกิดการสะท้อนของภาพสเก็ตของเราเนี่ยเกิดขึ้นกับอีกฝั่งหนึ่งโดยที่มีแกนอ้างอิงที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เป็นแกนกลางนะครับโอเคครับ ต่อไปผมใช้เครื่องมือนะครับ Construction Geometry นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Construction Geometry นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เส้นที่เราจะทำการสร้างเป็นเส้นอ้างอิงนะครับ ผมจะเลือกเส้นที่ฐานตรงนี้นะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นในการอ้างเป็นแกนแกนแกนกลางแกนอ้างอิงของการ revolve นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมทำการกำหนดขนาดโดยใช้ Smart Dimension นะครับ กด Shift ก่อนนะครับ ผมให้ระยะนี้ห่างกัน สี่สิบมิลลิเมตรครับ แล้วก็ เส้นนี้กับเส้นอ้างอิงนี้นะครับ ห่างกันเป็นระยะ สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เส้นนี้กับเส้นอ้างอิงห่างเป็นระยะ สิบมิลลิเมตรครับ แล้วก็ตรงนี้กับเส้นอ้างอิงครับ ห่างกันเป็นระยะ ยี่สิบมิลลิเมตรครับ จัดให้มันดูสวยๆหน่อยก็ก็ได้ครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะเป็นการกำหนดขนาดในแนวนอนนะครับ ผมเลือก horizontal dimension นะครับ ผมให้เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ มีระยะห่างกันเป็นระยะ สามสิบมิลลิเมตรครับ แล้วก็ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ มีระยะห่างกันเป็นระยะ หกสิบมิลลิเมตรครับ แล้วก็เส้นนี้ครับ กับเส้นนี้ครับ ผมให้มีระยะห่างเป็น แปดสิบสี่มิลลิเมตรครับ แล้วก็เส้นนี้ครับกับเส้นนี้ มีระยะห่างเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่มิลลิเมตรครับ ครับ เมื่อเราสเก็ตภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ revolve นะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอใช้คำสั่ง เดี๋ยวผมจะขอกำหนดขนาดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ให้จุดนี้นะครับ กับจุดนี้นะครับ ห่างกันเป็นระยะ เก้า นะครับ เก้า มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ภาพสเก็ตของเรากลายเป็น fully defined เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมทำการ revolve ครับ คลิกที่คำสั่ง revolve ครับ จากนั้นหน้าต่างจะเด้งขึ้นมาถาม จะบอกบอกแล้วว่า ภาพสเก็ตของเรานั้นยังเป็นแบบเปิดอยู่นะครับ ฉะนั้นให้เรากด yes ครับ โอเคครับ ฉะนั้นเราจะเลือกแกนอ้างอิงของการ revolve นะครับ คือ axis of revolution นะครับ ฉะนั้นกดเลือกแกนนี้เลยนะครับ เลือกการ revolve แบบ blind นะครับ ก็คือปกติ มุมของการ revolve นะครับ เป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จากนั้นกดโอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ <coughs> ชิ้นงานนะครับ ที่เป็นแบบส่วนของแกนล้อนะครับ แกนกลางของล้อนะครับ ให้เราขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นแกนล้อนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น จากนั้นผมจะสเก็ตต่อนะครับ คลิกขวาที่แกนแกนล้อนี้นะครับ แล้วก็เลือก Edit Sketch นะครับ จากนั้นผมจะทำการใช้เครื่องมือ Fillet นะครับ ไปที่ Tool นะครับ Sketch Tool ครับ เลือก Fillet ครับ โอเคครับ เลือก Fillet ครับ ผมจะ Fillet ตรง มีระยะ Fillet เป็น ห้ามิลลิเมตรครับ แล้วก็ช่องตรงนี้จะเลือกมุมที่ต้องการจะ Fillet นะครับ ผมจะเลือกมุมนี้นะครับ มุมนี้ครับ มุมนี้แล้วก็มุมนี้ครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นกดออกจาก อ่า ไอ้กดโอเคตรงนี้ครับ แล้วก็กดออกจาก จาก จากภาพสเก็ตครับ ตอนนี้ชิ้นงานในสามมิติของเราก็อยู่ในรูปของการ fillet เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของแกนล้อครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการสเก็ตต่อนะครับ ใน front plane นะครับ คลิกขวาที่ front plane นะครับ แล้วเลือกเลือกสเก็ตนะครับ จากนั้นผมจะใช้เครื่องมือ Center Line ครับ ลากเส้นขึ้นมานะครับ จากจุด Origin ครับ ลากขึ้นมาเป็นระยะ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการสเก็ตนะครับ ในส่วนหน้าตัดของโครงล้อนะครับ ในส่วนของโครงล้อขึ้นมานะครับ โดยใช้เครื่องมือลายนะครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะทำการกำหนดขนาดครับ โดยใช้ Smart Dimension ครับ ผมให้นะครับ มุมนี้กับเส้น Center Line นี้นะครับ ห่างกันเป็น มีมุมเป็น หนึ่งร้อย องศาครับ แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้ครับ ทำมุมกัน สองร้อยห้าสิบ องศาครับ แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้ครับ ทำมุมกัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาครับ แล้วก็ผมจะกำหนดความยาวนะครับ ของเส้นนี้ครับ ผมจะให้ยาวเป็น สิบ มิลลิเมตรครับ เส้นนี้นะครับ ผมจะให้ยาวเป็นระยะ สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เส้นนี้ครับ ผมให้ยาวเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ เส้นนี้ผมให้ยาวเป็น สาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวของเส้นนี้ผมให้ยาวเป็น สอง มิลลิเมตรครับ โอเคนะครับ เมื่อเราสเก็ตในส่วนของโครงล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังสเก็ตแค่ข้างเดียวนะครับ สังเกตว่าเราสเก็ตแค่ข้างเดียว ต่อไปนะครับ ผมมาใช้เครื่องมือนะครับ Mirror Sketch นะครับ คลิกที่ Mirror Entity นี้ได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เลือกแกนก่อนนะครับ เลือกแกนที่เราจะต้องการ <coughs> แกน แกนอ้างอิงของการ Mirror นะครับ ผมก็เลือกแกนนี้นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นระยะ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ แล้วก็เลือกส่วนที่เราจะต้องการสะท้อนนะครับ ผมก็เลือกทั้งหมดนี้นะครับ จะเห็นว่าเกิดกะเกิดภาพ พรีวิว เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราตั้งใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคได้เลยครับ ก็จะเกิดการ Mirror เกิดขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ผมมาทำการ Revolve นะครับ โดยไปที่ Features ครับ แล้วก็กด Revolve ครับ จากนั้นกด No นะครับ แล้วก็มาดูที่ Property Manager นะครับ จะให้เลือกแกนอ้างอิงของการ Revolve นะครับ ผมจะขอเลือกแกนอ้างอิงของการ Revolve เป็น เป็นแกนกลางของในส่วนของแกนล้อนะครับ แต่เราต้องคลิกตรง to ก่อนนะครับ ไม่ใช่ครับ คลิกตรง <coughs> view นะครับ คลิกตรง view ก่อนนะครับ เพื่อที่จะสร้าง temporary axis นะครับ แล้วก็คลิก temporary axis นะครับ เมื่อคลิกเสร็จปุ๊บ ก็จะมีแกนกลางขึ้นมานะครับ ในส่วนของแกนล้อนะครับ ผมจะเลือกให้อ่าส่วนของโครงล้อตะกี้นะครับ ที่เราสร้างขึ้นนะครับ revolve รอบแกนกลางของส่วนของแกนล้อนี้นะครับ เมื่อคลิกเสร็จปุ๊บ ก็จะเกิดภาพ preview นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของโครงล้อนะครับ ต่อไปเราใส่รายละเอียดนะครับ เราจะ revolve แบบ blind นะครับ แล้วก็ revolve เป็น สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ต่อมาผมจะมาใส่รายละเอียดตรง Thin Features ของ Thin Feature Tab นี้นะครับ โดยตรงนี้นะครับ ผมจะใส่เป็น one direction นะครับ แล้วก็จะใส่ความหนานะครับ ความหนาของโครงล้อที่เราสเก็ตขึ้นมานะครับ ตะกี้นะครับ ผมให้หนาเป็น หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะครับ ตรงนี้จะมีผลนะครับ จะสังเกตว่าชิ้นงานของเรานะครับ ได้ถูกรีเวิร์ออกมา ฝั่งด้านนอกของเส้นสเก็ตนะครับ สมมติถ้าเราจะอ่า revolve ที่ฝั่งด้านในนะครับ ให้กด reverse direction ครับ ตอนนี้ก็ความหนาของมันก็จะเริ่มจากฝั่งด้านในนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะเริ่มจากฝั่งด้านนอกนะครับ ความหนา ต่อไปนะครับ ให้เรากดโอเคได้เลยครับ เมื่อเรากดโอเคปั๊บนะครับ เราก็จะได้ส่วนของโครงล้อกับแกนล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นโครงล้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ <coughs> ผมจะทำการสร้างซี่ล้อขึ้นมาหนึ่งซี่นะครับ โดยผมจะทำการสเก็ตนะครับ เริ่มจากการสเก็ตตรงที่ top plane นะครับ ไป top plane นะครับ แล้วก็คลิก edit คลิก sketch นะครับ โดยนะครับผมจะสร้าง ซี่ล้อขึ้นมาหนึ่งซี่นะครับ โดยใช้เครื่องมือ Circle นะครับ ผมให้ <coughs> ซี่ล้อนะครับ มี diameter เป็นสองมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของซี่ล้อนะครับ มาถึงขอบด้านนอกนี้นะครับ ผมกำหนดให้มีระยะห่างเป็น สี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ โอเคครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ จากนั้นออกจากภาพสเก็ตครับ คลิกออกจากภาพสเก็ตตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อตรงสเก็ตสามนี้นะครับ เป็น หน้าตัดซี่ล้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการสเก็ตต่อนะครับ ที่ front plane นะครับ โดยผมจะสร้างนะครับ เส้นอ้างอิงขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อเป็น ทิศทาง เป็นเส้นนำทางในการ revolve นะครับ โดยใช้ center เครื่องมือ center line ครับ โดยผมจะกำหนด ว่า มุมระหว่างเส้นอ้างอิงนี้นะครับ กับ temporary axis ตรงนี้นะครับ จะทำมุมกันนะครับ เป็นมุม เก้าสิบห้า องศานะครับ โอเคครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นออกจากภาพสเก็ตครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการ extrude นะครับ ผมจะทำการ extrude อ่า เมื่อกี้นะครับ ไอ้ตรงซี่ล้อเมื่อกี้นะครับ หน้าตัดซี่ล้อเมื่อกี้เราสร้างขึ้นมานะครับ ผมก็กด extrude แล้วก็มาเลือกที่วงกลมนี้นะครับ โดยนะครับ ผมจะ extrude แบบ end condition แบบ up to body นะครับ อันนี้คือช่อง direction of extrude นะครับ ก็เลือกเป็นแกนที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เป็นเพื่อเป็นเส้นนำในการ extrude นะครับ ก็คือเลือกแกนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น solid surface body นะครับ ก็จะเลือก body ที่เราต้องการจะ extrude ขึ้นไปถึงนะครับ ก็คือโครงล้อนั่นเองนะครับ โอเคครับ จะเห็นว่าเกิดภาพพรีวิวขึ้นมานะครับ เป็นซี่ล้อเพียงหนึ่งซี่เท่านั้นนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้เป็นซี่ล้อนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมมาใช้คำสั่ง circular pattern นะครับ ไปที่อ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก circular pattern นะครับ อันดับแรกผมจะเลือกในช่อง features to pattern นะครับ ก็คือเลือกเป็นอันนี้นะครับ ซี่ล้อนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือก <coughs> revolve นะครับ ผมจะเลือก circular pattern สร้าง circular pattern รอบๆแกน แกน แกนนี้นะครับ temporary axis นี้นะครับ จะเห็นว่าเกิดภาพ preview ขึ้นมานะครับ ผมใส่จำนวนซี่เป็น สามสิบสอง ซี่นะครับ แล้วก็สร้าง pattern เป็นทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จากนั้นผมจะมาดูที่ option นะครับ แล้วก็จะติ๊ก geometry pattern นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดโอเคครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราได้ซี่ล้อมารอบๆแล้วนะครับ แต่สังเกตว่าตอนนี้เราได้ซี่ล้อรอบๆแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ เราจะทำการสร้างซี่ล้ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยการใช้คำสั่ง Mirror Pattern นะครับ โดยครับ ในช่อง Mirror Face Plane นี้นะครับ เราจะเลือก อ่า plane อ้างอิงนะครับ ในการ Mirror นะครับ ก็คือเป็น Right Plane นะครับ จากนั้นช่อง Features Pattern นะครับ เราจะเลือก ตรง Circular Pattern แล้วก็ซี่ล้อนี้นะครับ จากนั้นคลิก Geometry Pattern ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเคครับ ขณะนี้นะครับชิ้นงานของเรานะครับ โครงล้อหน้าจักรยานก็เสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอจบการสร้างชิ้นงานโครงล้อหน้าจักรยานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ